อำเภอเมืองโคราชค่ะ ลุยใหญ่มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพกว่า 55,000 กิโลกรัม หนุนเกษตรกร 315 รายนะคะ ปรับเปลี่ยนพันธุ์เพิ่มผลผลิตกว่า 3,700 ไร่ค่ะ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหนองระเวียงหมู่ที่ 12 ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองนครราชสีมา มีพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวภายใต้โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปีงบประมาณ 2568 โดยมีนางสาวอรวรรณมีใหม่นายอำเภอเมืองนครราชสีมา เป็นประธานในพิธี และมีนางวีนาทวีสัตย์เกษตรอำเภอเมืองนครราชสีมา และนายบรรลือพรหมพเนาประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหนองระเวียง ตลอดจนตัวแทนจากศูนย์ข้าวชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาจำนวน 13 แห่งเข้าร่วม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี ทนทานต่อโรค และให้ผลผลิตสูง โดยมีการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 จำนวน 45,800 กิโลกรัม ให้แก่เกษตรกรจำนวน 267 ราย และเมล็ดพันธุ์ข้าวชัยนาท 1 จำนวน 9,800 กิโลกรัม ให้แก่เกษตรกรจำนวน 48 ราย รวมเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งสิ้น 55,600 กิโลกรัมนะคะ ครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกรวม 3,725 ไร่ ซึ่งก็มีเกษตรกรได้รับการสนับสนุน 315 รายค่ะ โดยนางสาวอรวรรณมีใหม่ในอำเภอเมืองนครราชสีมากล่าวว่า โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถเพิ่มผลผลิตข้าวในพื้นที่ของตนเอง ด้วยการเปลี่ยนมาใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดี มีอัตราการงอกสูงต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืช และมีศักยภาพในการให้ผลผลิตที่ดีกว่าพันธุ์ข้าวเดิม ซึ่งก็จะช่วยลดต้นทุนการผลิตในระยะยาว เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้น พร้อมทั้งก็ยังเป็นการส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารของประเทศในภาพรวม ซึ่งทางอำเภอเมืองนครราชสีมาได้ประสานงานกับศูนย์ข้าวชุมชนในพื้นที่ เพื่อให้สามารถกระจายเมล็ดพันธุ์ได้อย่างทั่วถึง และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรในทุกตำบลค่ะ ด้านนายบรรลือพรหมพนาวประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหนองระเวียงกล่าวว่า ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหนองระเวียง ได้ดำเนินงานการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีด้วยความตั้งใจมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากเกษตรกรในพื้นที่รวมไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆ ที่สนับสนุนด้านวิชาการและการตรวจสอบคุณภาพพันธุ์ข้าว ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์จากโครงการนี้ ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะช่วยให้ศูนย์สามารถกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพไปยังกลุ่มเกษตรกรได้มากขึ้น เป็นการสร้างเครือข่ายการผลิตข้าวที่มีมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็ยังเป็นการปลุกจิตสำนึกให้เกษตรกรหันมาให้ความสำคัญกับการเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ดีตั้งแต่ต้นน้ำเพื่อผลลัพธ์ที่ดีในปลายน้ำนอกจากนั้นนะคะ ศูนย์ข้าวชุมชนก็ยังมีแผนในการพัฒนาพันธุ์ข้าวให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และตลาดในอนาคตต่อไปค่ะ